ดิฉันหมดประจำเดือนมา5ปีแล้ว ตอนนี้เนี่ยอายุ53ค่ะ ไม่ป้องกันเนี่ยมีโอกาสท้องไหมคะ
ก็ถ้าหมดประจำเดือนจริงหมดโดยธรรมชาติโดยที่ไม่ได้กินยาคุมฉีดยาคุมนะคะไม่ได้ฝังยาคุมนะคะอยู่ดี
ค่ะ
ก็จากที่มานะคะก็จะหายไปหายสนิทเลยนะคะ12เดือน
อืม
หลังจาก 12เดือนแล้ว
ค่ะ
ถ้าหายไปสนิทและอายุถึง ก็คือ48ถึง51หรือ49ถึง52อยู่ในช่วงนี้นะคะหายไป 12เดือนก็เรียกว่าวัยทองหรือวัยหมดประจำเดือนไม่ท้องแล้วค่ะ
อืมๆ ค่ะ
นะคะแต่ต้องระวังว่ายังไม่หายนะคะชมลีเพิ่งเจออาทิตย์ที่แล้วนี่ตกใจเลยก็คือว่าคุณแม่หญิงอายุ49ประจำเดือนหายไป7เดือนแล้วมา1เดือนแล้วขาดอีก3เดือนแล้วก็มาตรวจปรากฏว่าท้อง3เดือน
ค่ะ อา ค่ะ
โอ้อันนี้ก็49ปีนะคะไม่รู้เจ้าตัวตกใจหรือไม่ตกใจหลังจากตรวจแล้ว
<chuckles>
ก็พบว่าอัลตราซาวด์พบทารกอยู่ในครรภ์12สัปดาห์ทีเดียวนะคะดังนั้นก็สรุปว่าถ้าหมดประจำเดือน12เดือนต่อกันโดยธรรมชาติ
อืม
โอกาสท้องไม่มีละค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดยังไม่หมดหรือหมดไป1เดือนอย่างที่ชลีเล่าฟังหมดไป 7เดือนมา1เดือน
ค่ะ
หายไป3เดือนปรากฏว่าจริงๆแล้วกลายเป็นตั้งครรภ์นะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องตั้งครรภ์ก็แปลกหนึ่งนะน้องตังคนไม่อยากตั้งครรภ์ตั้ง
อา ค่ะ
ไอ้คนอยากตั้งเนี่ยไม่ตั้งมันเป็นเรื่องแปลกมาก
อา <chuckles>
รักคืออะไร